ดิฉันไม่เห็นด้วยกับเงิน10,000 บาท ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากได้ แต่เราอยากได้แต่รัฐบาลยังตอบเราไม่ได้เลยว่าเงินคนละ10,000 บาทเนี่ยคุณเอาเงินมาจากไหน นะคะ ถ้าไปกู้เงินมาก็เหมือนกับสร้างหนี้ให้ประเทศของเรา เพราะตอนนี้เราก็ยิ่งจะจนก็ยิ่งจะจนไปอีก เพราะว่าการที่เราได้เงิน10,000 บาทมานี่ถึงไปยืมเข้ามานะคะ นั่นคือภาระที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกันทั้งประเทศนะคะ ไม่ว่าจะออกมาร้องแงปุ๊บนั่นคือมีหนี้รายหัว ในตัวเองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น อยากได้ก็อยากได้แต่ น่าจะเป็นเอาไปใช้จ่ายในรูปแบบอื่นมากกว่า เช่น การเพิ่มเบี้ยให้ผู้สูงอายุมากขึ้นอย่างนี้นะคะหรือเอาไปลดรายจ่ายไปเพิ่มรายได้กับคนที่มีรายได้น้อยอย่างเงี้ย ให้เขารู้คุณค่าของเงินว่าเขาได้มานะ เขาจะรู้จักการใช้บางทีเนี่ยเราได้เงินมาโดยเปล่าประโยชน์อย่างนี้นะคะ ถึงแม้น้องเขาบอกว่าให้เข้าในบัญชีผู้สูงอายุใช่ไหมคะคนที่ไปเอาก็คือลูกหลาน ถ้าเจอลูกหลานที่ มีคุณธรรมหน่อยก็เราได้ใช้เงิน แต่เมื่อลูกหลานไม่มีคุณธรรมหรือติดยาอะไรเนี่ยเอาไปก็เกิดปัญหาของสังคมไปอีกนะคะ